มามามาขบวนแห่เรือมาแล้วนะครับ นี่ตามประเพณีนะฮะที่ ตำบลนาหนังนะครับอยู่นี่อยู่บ้านดงบังเหนือนะครับตำบลนาหนัง พลพิสัยบ้านเห่านะครับมาไทยบ้านก็รำแห่มานะฮะแห่มาจากวัดนี่มา ออกมาหนอง โอ้สวยงามสวยงาม อ่ะ จ้าแห่ไปเรื่อยๆ สวยงามสวยงามชุดเขียวชุดแดง จ้า ทีมงานสวัสดีครับพี่หิวครับจ้า สวยงามสวยงามสวยงาม อ๋อเพิ่นล้ำไปพุ่นล้ำไปทางพุ่น เออเอามาตามตาม ตามขบวนนะฮะตามขบวนตามประเพณีจ้า มาเอาบุญน้ำเพิ่นนี่นะครับมา จ้า เออจ้า จ้าเอาลำไปทางพุ่น อ่า อาฮีสิบสองกองสิบสี่นะครับวันนี้ช่วงนี้จะเป็นบุญแข่งเรือจ้าบุญแข่งเรือนะพี่น้องเอา นี่ มาเอาบุญนะกันจากบุญแข่งเรือทั้งตำบลนาหนังจ้า ครับพี่น้อง จ้า สาธุสาธุ มามาไม่ไม่ เออ สาธุสาธุ จ้า
ข้าพระเจ้าทั้งหลาย ก่อกองทรายนี้ ให้เป็นเจดีย์แล้ว ขอมอบถวาย แห่งการถวาย เจดีย์ทราย ของข้าพเจ้าทั้งหลาย
อ่า
จงเป็นไป เพื่อประโยชน์ และความสุข แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย แก่ญาติทั้งหลาย มีมารดาบิดาเป็นต้น ตลอดกาลละนานเทอญ สาธุ ครับหันหน้ามานะครับหันหน้ามาเลย เชิญเข้าที่นะครับรับรอง
อ่า มามามา
ลำดับต่อไป
ส่งน้ำพระนะครับ
ต่อเลยครับพี่น้องต่อต่อกันไป
ณวัดจอมทองนะครับสาธุจ้ะ ก็เริ่มศักราชปีใหม่ไทยจ้ะนะฮะขอพร คุณพระแล้วก็ผู้หลักผู้ใหญ่ในบ้านเมืองของเรานะครับสาธุสาธุ คุณพ่ออดีตผอ.สุเมธีโพสีนะครับ นี่คุณแม่นิดาจันทมานะครับ
เอา
อ่ารถเลยได้ <laughs> รถเลยได้เปียกได้เลยนะ
เออ เชิญนะครับเด้อผู้ใดยังไม่ได้
พาก็พร้อมเปียกตา
รดน้ำมามาเลยครับรถ ส่งน้ำพระส่งน้ำพระพระแท้เนี่ยนี่พระแท้ โมเมนพระพุทธรูป
ตา
พระแท้ อืม
<laughs> อ่า อ่า บอกผู้เฒ่าผู้แก่เพื่อนก็เลยบ่กล้านั่งจ้า <laughs> ยังบ่เฒ่าปานใด <laughs> เชิญผู้เฒ่าผู้แก่ค่ะ ยังยังไม่ถึงบ่ <laughs> อ๋อเลย
หกสิบกว่าแล้วล่ะแต่ว่าโอ้อยากเฒ่า
ยังบ่สะดวกยังบ่สะดวก
ไม่สะดวกเฒ่า
จ้า จ้า
โอ้ท่านอยากเฒ่านะ
จ้า
อายุเพียงเพียงตัวเลขก็ช่างมัน
จ้า พอพอบอกผู้เฒ่าผู้แก่แล้วบ่มีไผนั่ง สวัสดีครับคุณแม่
เอาเรียนเชิญครับพี่น้องผู้ใดยังไม่ได้รดน้ำโอ้วันนี้โอ้
อ่า
ลืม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 เขาลืมเขาอ่าโรงทานโรงทานเมื่อนี้โรงทานนี้โรงทานจากไหนนี่นี่ อันนี้โรงพยาบาลพิสัยเวชรับได้เลยนะครับรับได้เลยอ่าจากโรงพยาบาลพิสัยเวชขอบพระคุณครับอ่า
จ้า มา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  ทำพิธีแบบโบราณนะครับมามามาอ่ะ เอ้เผาธูปเผาเทียน
เอาผู้ใดเชื่อน้ำมดเก่าเด้อครับเด้อ
สาธุสาธุนะครับ
ผม
นี่ก่อพระเจดีย์ทรายนะครับ
ส่วน
ที่วัดจอมทองตามประเพณีนะครับ
เออผู้ใดยังไม่ได้จุดธูปกับมาจุดธูปเด้อนะครับเจดีย์ทราย
ปีใหม่ไทยนะครับก่อพระเจดีย์ทรายจ้ะ
เออเอา
เผาธูปเผาเทียนนะครับนี่เพื่อเป็นพุทธบูชานะครับมา
เพื่อเป็นพุทธบูชา นะครับเพื่อเป็นพุทธบูชา
เป็นกำมัดเสาใหม่ดีปัญญา
จ้า <coughs> เถาเนี่ย ไหน้ำมนต์ก็อยู่ในไหน้ำมนต์สาธุสาธุ <coughs> สาธุสาธุ สาธุสาธุ
บอกคนนอนน้ำ มันคือวันหลวงไปแล้วสิ
อ่าอ่าอ่ามามา เออก็จะเป็นเผาธูปเผาเทียนไปเลย <coughs> อ่าสาธุสาธุ
จุดใส่ใส่ระวังใหม่ของนั่นน้องเอ้ยนั่นแหละเห็นไหมน่ะจะโดนตัวเอง ลองทำงี้ลองทำงี้
จ้าเราอยู่ที่วัดโพชัยนะคะพระอารามหลวงนะคะมาไหว้หลวงพ่อพระไสย อ่าพระคู่บ้านคู่เมืองจังหวัดหนองคายนะครับ เป็นที่สักการะของทั้ง พี่น้องชาวไทยและชาวลาวจ้านะครับมา ก่อนช่วงเทศเทศกาลสงกรานต์เนาะ นี่ เดินเข้ามาก็ จะเป็นศาลาที่จะมี ที่บูชาวัตถุมงคลนะครับ ต่างๆนี่จะอยู่นี้ นี่ก็จะเป็นตัวอย่างวัตถุมงคลต่างๆนะครับอ่า อืมนี่มาเมืองมาเมือง สาธุสาธุสาธุนะครับมา อ่านี่ก็มาถวายสังฆทานตรงนี้ได้นะครับนี่ อ่าอยู่ที่วัดโพชัยนะครับพระอารามหลวงนะครับ มาไหว้หลวงพ่อพระไสยนะครับพระคู่บ้านคู่เมือง นี่เพิ่งก็เตรียม เตรียมจัดงานสงกรานต์ เตรียมจัดงานพิธีอัญเชิญหลวงพ่อพระไสยลง มาส่งน้ำนะครับนี่ สงกรานต์ สงกรานต์ผ้าขาวม้านะครับนมัสการหลวงพ่อพระไสยนะครับนี่เพิ่นเตรียมงานกันโอ้สวยงามสวยงาม กระทรวงวัฒนธรรมองค์การบริหารส่วนจังหวัดหนองคายเทศบาลเมืองหนองคาย วัดโพชัยนะฮะแล้วทททนะฮะการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะครับ สาธุนี่ราชรถที่จะอัญเชิญหลวงพ่อพระเสี่ยงนะครับ อ๋อหลวงพ่อพระใสอาสาธุ <laughs> หลวงพ่อพระใสนะครับมา หลวงพ่อพระเสี่ยงกับอยู่พลพิสัยบ้านเฮานะครับนี่หลวงพ่อพระใสครับสาธุ อันนี้จะเป็นองค์จำลองนะครับ โอ้งามงามงามตรงนั้นก็จัดเป็นซุ้ม สวยงามสวยงาม น่าเดี๋ยวจะพาขึ้นไปไหว้หลวงพ่อพระใสนะครับพระอารามหลวงนะครับที่วัดโพชัย สาธุสาธุนะครับ ขอพรก่อนปีใหม่ไทยนะครับ สาธุนะครับสาธุสาธุ
เขาเปิดแล้ว เขาเปิดบริหารการศึกษา รอไปเรื่อยๆเรา
เออบอกตั้งแต่สมัยเรียนพุ่นเนาะ
สาธุ อ่ะลงมาจากพระอารามหลวงนะครับก็ พามาชมรอบๆนะครับรอบๆวิหาร นี่ ตกแต่งไว้สวยงามนะครับ เป็นน้ำตกจำลองนะครับสาธุเนี่ยโอ้สวยงามสวยงามเตรียมต้อนรับเทศกาลสงกรานต์ปีใหม่ไทยนะครับที่ วัดโพชัยพระอารามหลวงนะครับ จังหวัดหนองคายนะครับ สาธุ ท้าวเวสสุวรรณนะครับจตุมหาราชิก สาธุสาธุอ๋อสวยงามสวยงาม อืม อ้าวเตรียมงานกันทีมงานของผู้ใหญ่เจียมนะครับ ปีนี้ได้รับมอบหมายให้ทำพญานาคประจำจังหวัดหนองคายนะครับ ในพิธีแห่งานสงกรานต์มหาสงกรานต์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับ อันนี้เหตุอยู่พลพิสัยเด้อพี่น้องเด้อลูกหลานไทยพลพิสัยเหตุนะครับ แล้วก็ สิไป โชว์ให้พี่น้องได้เห็นนะครับ ทั่วประเทศเลยนะครับ งานมหาสงกรานต์ที่จังหวัดหนองคายวันที่ สิบสาม สิบสี่ เมษายนนี้นะครับ องค์นี้จะเป็นองค์พญานาค ประจำจังหวัดหนองคายนะครับ สาธุสาธุอันนี้ แกะลีลาอ่อนช้อยราวกับมีชีวิตนะครับนี่ นี่ยังบ่เสร็จนะแค่ขึ้นโค้งก็งามหลายแล้วพี่น้องสาธุสาธุปู่เอ๋ย จ้าโอ้สาธุเอ้าเห็นไอ้คือว่ามีคู่บ่ครับเป็นคู่บ่ เป็นคู่องค์คู่วะสององค์บ่ องค์เดียวบ่อ๋อ องค์เดียว จ้า เออ โอ้ท่านนี้กำลังแกะลายสวัสดีจ้าช่างเปิ้ล <laughs> อ่าสวัสดีครับสวัสดีครับ อ่ะได้ต่อเติม งาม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  อืม มาฝั่งนู้นจะเป็น ฝั่งลาวนะครับ ก็จะเป็นวัดพระบาทโพนสันนะครับ ตรงข้ามกันกับนี่วัดราชพลเงินที่ บ้านโพนแพงอำเภอรัตนวาปีนะครับ ตำนานพญานาคหัวช้างนี่นะ นี่อันนี้ก็จะเป็น อีกแบบหนึ่ง เออนะครับ สาธุสาธุ นี่ สาธุนะครับ สาธุอ่ะ ได้เข้าวัด ไหว้พระ เจอนักท่องเที่ยว <laughs> นี่มาเป็นครอบครัว อยู่ที่วัดอาหงศิลาวาสจังหวัดบึงกาฬนะครับ มามาไหว้พระจะอามามาตรงนี้จะเป็นถ้ำอุปถ้ำพระอุปคุตนะครับนี่ ถ้ำพระอุปคุต สาธุ เป็นถ้ำทองนะครับโอ้มีองค์พญานาคงดงามมาก สาธุสาธุ อืมเพิ่งเพิ่งทำนั่นเนี่ยเพิ่งเห็น สาธุเราไม่ได้ไม่ได้มานานละ สาธุสาธุ แล้วหลังจาก เฮ็ดบุญตักบาตรเสร็จแล้วนะครับเพิ่นก็จะมาเอาดอกไม้ใส่แจกันนะครับ เตรียมดอกไม้ใส่แจกันนะครับ นี่ ก็เป็นความงดงามทางวัฒนธรรมหมู่บ้านศีลห้านะครับของไทยบ้านหนองกุ้งใต้นะครับ ที่วัดสิงห์ทองนะครับ อ่า โอ้เป็นเห็นหมากเบงงามงามนี่นะครับ เป็นใบสี ใบสีใบสีจ้า นี่นะครับเดี๋ยวก็จะมาซอยกันใส่ดอกไม้นะครับ ใบสีรูปทรงแปลกตา สวยงามนะครับสวยงาม นี่ เข้ากันเป๊ะเลย จ้า จ้า อ่าจ้าสวัสดีครับพี่จ้า มาซอยบน จ้านะ อืมเตรียมดอกไม้แล้วนะครับเตรียมดอกไม้ คุณยายอ่ะ อ่า <laughs> ครับงดงามวัฒนธรรมหมู่บ้านศีลห้านะครับ ที่บ้านหนองกุ้งใต้นะครับ วัดสิงห์ทองนะครับพี่น้อง เฮ็ดบุญตักบาตรแล้วเราเพิ่นก็มาซอยกันเฮ็ดอ่าบายศรีนะครับ เอาดอกไม้มาเสียบซอยกันนะครับ อืม อืม